ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูตัวอย่างการคิดคำนวณเกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์จะอยู่ในรูปไหนจำได้ไหมเอ่ย ก็คือ a คูณ สิบ ยกกำลัง n เมื่อ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ย สองคูณสิบ ยกกำลังสาม บวก ห้าคูณสิบ ยกกำลังห้า อ่า โจทย์ลักษณะนี้นะคะ เราดึงตัวร่วมของสองวงเล็บนี้ออก ซึ่งตัวร่วมทั้งสองตอนนี้มันยังไม่มี แต่เราสามารถที่จะปรับ สิบ ยกกำลังห้า ให้มี ให้อยู่ในรูปของ สิบ ยกกำลังสาม ได้นะคะ อ่า เรามาดูเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็น สอง คูณ สิบ ยกกำลังสาม เนี่ยอันเดิมนะคะ บวก ห้า คูณ สิบ สิบ ยกกำลังห้า ทำยังไงถึงจะมี สิบ ยกกำลังสาม ด้วย ก็ต้องแยกออกใช่ไหมคะ ตรงนี้ สิบ ยกกำลังสาม แล้ว ตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบ ยกกำลังสองนะคะ เพื่อว่าการคูณกันที่ฐานเหมือนกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ สองบวกสาม ก็จะได้ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังก็จะมีค่าเท่าเดิมนะคะ อ่า ต่อไปเท่ากับ ทีนี้ตรงนี้ ตรงนี้เราจะหาค่าออกมานะคะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ อ่า ก็จะเป็น สอง คูณ สิบ ยกกำลังสาม บวกกับ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังสอง สิบ ยกกำลังสอง ได้ร้อยใช่ไหมคะ ร้อยคูณห้าก็ได้ห้าร้อย คูณ สิบ ยกกำลังสาม ทีนี้ สอง วงเล็บเนี้ยมี สิบ ยกกำลังสาม เหมือนกันนะคะ เราก็ใช้สมบัติการแจกแจงก็คือดึงตัวร่วมออกมาข้างนอกนะคะ เราก็จะดึง สิบ ยกกำลังสาม ออกมาคูณข้างนอก ข้างในก็จะเป็น สอง บวกกับ ห้าร้อย ใช่ไหมคะ สอง บวก ห้าร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อยสอง คูณ สิบ ยกกำลังสาม ทีเนี้ย ห้าร้อยสอง เนี่ยยังไม่ใช่สัญกรณ์นะคะ เพราะว่าสัญกรณ์ A เนี่ยก็ต้องมีค่าน้อยกว่า สิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ห้าร้อยสอง เราก็เปลี่ยนรูปใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลังอะไรคะ ตรงนี้ก็ต้องคูณ สิบ ยกกำลังสอง แล้วตัวเดิมก็คือคูณ สิบ ยกกำลังสาม ไว้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ฐานเหมือนกันคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังห้า อันนี้ก็จะเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่เราต้องการนะคะ ข้อแรกผ่านไป ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง แน่นอนเราก็ต้องปรับนะคะ ให้มีเลขยกกำลังเหมือนกันนะคะ เลขชี้กำลังเหมือนกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปรับก็คือเราต้องปรับ สิบ ยกกำลังสี่นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหก อ่า ในวงเล็บนี้นะคะ เป็น สิบ ยกกำลังสอง อันนี้ สิบ ยกกำลังสี่ แน่นอนเราก็ต้องทำให้ สิบ ยกกำลังสี่ ให้อยู่ในรูปของ สิบ ยกกำลังสองนะคะ เพื่อที่จะดึงออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยแยกออกมาได้เป็น สิบ ยกกำลังสอง คูณกับ สิบ ยกกำลังสอง ก็จะได้ สิบ กำลังสี่ เท่าเดิมนะคะ สำหรับวงเล็บแรก ลบ อ่า ยี่สิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสอง อันนี้เหมือนเดิม ทีนี้สิ่งที่เราต้องดึงออกมา เราจะดึงอะไร ก็ต้องดึง สิบ ยกกำลังสองนะคะ เราก็คำนวณตรงนี้ ออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่คะ ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังสอง เหมือนเดิม ลบ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสอง หลังจากนั้นเราก็ดึง สิบ ยกกำลังสอง ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ข้างในก็จะเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยวงเล็บแรก ลบวงเล็บที่สอง เหลืออะไร ยี่สิบสี่ แล้วเราดึง สิบ ยกกำลังสอง มาข้างนอก หนึ่งร้อยหกสิบ ลบออก ยี่สิบสี่ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบหก ใช่ไหม อ่า หนึ่งร้อยสามสิบหก คูณ สิบ ยกกำลังสอง ทีเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบหก ยังไม่ใช่สัญญากะ ยังไม่ใช่สัญญากรนะคะ ก็ต้องปรับให้เป็น หนึ่งจุดสามหก ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามหก คูณ สิบ ยกกำลังสองนะคะ แล้วเราก็ต้องคูณตัวเดิมของเขาก็คือ สิบ ยกกำลังสอง อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามหก คูณ สิบ ยกกำลังสี่นะคะ ก็จะเป็นคำตอบ ค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม อยู่ในรูปของการหารแน่นอนแหละ เราก็ปรับเลขยกกำลังนะคะ ให้เลขชี้กำลังเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นเราต้อง เราต้องปรับ สิบ ยกกำลังเก้านะคะ ก็จะเป็น สี่ คูณ สิบ ยกกำลังเก้า หรือเราไม่ปรับก็ได้นะ อ่ะ ถ้าเราปรับเราจะดูง่ายกว่า เอาปรับแล้วกันเนาะ เป็น สี่คูณสิบ ยกกำลังสอง คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ด ทำไมถึงต้องปรับอย่างนี้ เพราะว่าเราจะทำให้มีกำลังเจ็ดเหมือนกันนะคะ จะได้ตัดกันไปเลยนะคะ อ่า ส่วน ห้า คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ด ทีเนี้ย อ่า เท่ากับ สิบ ยกกำลังเจ็ด ตัดกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะเหลืออะไรคะข้างบน ข้างบน สี่คูณสิบ ยกกำลังสอง สิบ ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณสี่ ก็ได้ สี่ร้อย ก็จะเหลือ สี่ร้อย หารห้า อ่า ตัดทอน ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่ สิบ อ่า ศูนย์อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้เท่ากับ แปดสิบ แต่ แปดสิบ เราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์ใช่ไหมคะ ซึ่งก็เขียนได้เป็นอะไร แปดสิบ ก็คือ แปดจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่ง นั่นเองนะคะ หรือ แปด คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่ง อ่ะ เขียนอย่างนี้นะคะ กำลังหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนให้เห็น แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ตรงเนี้ยเราก็ต้องทำข้างบนเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ โดยการดึงตัวร่วม แน่นอนแหละตัวร่วมเราก็ต้องปรับ สิบ ยกกำลังสาม ให้มี สิบ ยกกำลังสอง อยู่ในวงเล็บหน้านี้นะคะ เช่นเดียวกันข้างล่าง ข้างล่างเราก็ต้องทำ สิบ ยกกำลังสี่ ให้มี สิบ ยกกำลังสอง อยู่ในวงเล็บข้างหน้านี้นะคะ เราก็จะทำได้เป็น ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่ง ถูกไหมคะ แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังสองเนี่ย ก็จะได้ สิบ ยกกำลังสาม เท่าเดิม บวก หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสอง ส่วน อ่า ก็จะเป็น สอง คูณ สิบ ยกกำลังสอง แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังสองนะคะ สำหรับวงเล็บแรกก็จะเป็น สิบ กำลังสี่ เท่าเดิมนะ ลบวงเล็บข้างหลังก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูณ สิบ ยกกำลังสอง เท่ากับ อ่ะ ทีนี้ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ ก็จะมีค่าเป็น สอง ถูกไหมคะ ก็จะเป็น สอง คูณ สิบ ยกกำลังสอง บวก หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสอง ส่วน กำลังสองตัวนี้ไม่ชัด อ่า ส่วนอะไรคะ ตรงนี้ สิบกำลังสองได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสองก็เป็นสองร้อยนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยคูณสิบยกกำลังสอง ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูณสิบยกกำลังสอง เท่ากับ อ่ะทีนี้เราก็จะดึงนะคะ ข้างบนเราก็จะดึงสิบยกกำลังสองออกใช่ไหมคะ ข้างในก็จะเหลืออะไร เหลือสองบวกกับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็คูณสิบยกกำลังสอง ข้างล่าง สองร้อย อ่า คูณสิบยกกำลังสอง ตรงนี้เราก็ดึงสิบกำลังสองออกมาข้างนอกเหมือนกันนะ ข้างในเหลืออะไรคะ เหลือสองร้อยลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยสิบยกกำลังสอง หารสิบยกกำลังสองก็ตัดกันไปเลยนะคะ ก็จะเหลืออะไรล่ะทีนี้ สองบวก หนึ่งจุดสี่ ก็จะได้เป็น สามจุดสี่ สามจุดสี่ ข้างล่างเหลืออะไรคะ เหลือหนึ่ง ถูกไหมคะ สามจุดสี่ ส่วนหนึ่งก็จะมีค่าเป็น สามจุดสี่ แต่ทีเนี้ยเขาให้เขียนในรูปสัญกรณ์นะคะ สัญกรณ์อยู่ในรูป a คูณสิบกำลัง n เราได้ a แล้ว ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น สามจุดสี่ คูณ สิบยกกำลังอะไรคะ คูณหนึ่ง เพราะนั้น สิบยกกำลังอะไรได้หนึ่ง สิบยกกำลังศูนย์ ใช่ไหมคะ สิบยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณ สามจุดสี่ ก็คือ สามจุดสี่ เพราะนั้นเขียนในรูปสัญกรณ์ได้เป็น สามจุดสี่ คูณ สิบยกกำลังศูนย์นะคะ หวังว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจนะคะ หลักๆก็คือ พยายามทำให้มีตัวร่วมนะคะ ปรับเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่กำลังเยอะๆนะคะ แล้วก็ดึงตัวร่วมออกมานะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ย้อนกลับมาดูใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ